รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ททบ.5 ร่วมกับ Five Force Group หนังสือพิมพ์ 5 เหล่าทัพ เสนอ
แฟรี่ว่าอย่าดีกว่าค่ะคุณผู้ชมค่ะช่วง Guru Insight วันนี้ค่ะจะพาคุณผู้ชมมาทำความรู้จักกับคันธนูและลูกธนูค่ะซึ่งเขาจัดว่าเป็นอาวุธระยะไกลนะคะที่มีการจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ว่าเป็นวิวัฒนาการที่สำคัญของเกือบทุกวัฒนธรรมโบราณนั่นเองค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าใครที่จะเล่นธนูเนี่ยเป็นศาสตร์และศิลป์ที่ต้องใช้เวลาในการฝึกนั้นระยะเวลายาวนานมากปัจจุบันนี้ค่ะเขาก็มีการพัฒนามาให้เป็นอาวุธในการใช้ล่าสัตว์แล้วก็ใช้สำหรับเป็นการออกกำลังกายหรือว่าเป็นกีฬาเท่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะเราจะมาตามหาโรบินฮูดนักกีฬาทีมชาติไทยค่ะซึ่งเขามีดีกรีเป็นถึงนักกีฬาทีมชาติคนพิการของประเทศไทยและก็เป็นคนไทยคนแรกนะคะที่ไปคว้าแชมป์อันดับโลกค่ะวันนี้เราจะไปพูดคุยกับเขากันนะคะติดตามกันค่ะ ตามหาโรบินฮูดนักกีฬายิงธนูคนพิการทีมชาติไทยเจอแล้วค่ะนั่งอยู่กับเราทั้งสองท่านเลยนะคะคนแรกเลยค่ะก็คือพี่หานฤชัยเนตรสิรินะคะส่วนอีกหนึ่งท่านก็คือพี่วาสนาคูทวีทรัพย์ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ขออนุญาตเรียกว่าพี่อ๋องและพี่น้อยนะคะ
ค่ะ
สั้นๆเลย
ได้นะครับผม
คือหลายคนคงหูสองท่านนี้แสดงว่าต้องแบบ มีดีกรีนะท่านแรกเป็นถึงแชมป์โลกในประเภทเดี่ยวใช่ไหมคะประเภทเดี่ยวส่วนนี้ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะคะรองแชมป์โลกเป็นประเภททีมทั้งคู่นี่คือดีกรีในความสามารถถ้าให้ไล่ยาวถึงตำแหน่งหรือว่ารางวัลที่ได้มาเนี่ยยาวมากอะไรบ้างคะพี่อ๋อง
อะฮะ ถ้าอย่างหลักๆอาเซียนพาราเกมนี่ก็มี
ค่ะ
3ปีก็3ครั้งแล้วก็ได้เหรียญอยู่ทุกครั้งอยู่แล้วก็ถ้าใหญ่ๆหน่อยก็จะมีชิงแชมป์โลก
อืม อืม
ล่าสุดนี่ก็ที่สิงคโปร์
สิงคโปร์
ใช่ครับ2เหรียญทอง
สิงคโปร์เป็นไงฮะ2เหรียญทองอะไรบ้างคะ
ครับ บุคคล1เหรียญทองบุคคลชายแล้วก็
บุคคล
ทีม mix เนี่ย mix 2คนเนี่ยก็เหรียญทองครับ
ทีมิก คู่กันเหรียญทองเหมือนกัน
แล้ว พี่เขาก็
เหรียญทองบุคคลหญิงด้วยโอ้พี่น้อยคะอะไรบ้างคะ
บุคคลหญิงเหมือนกันใช่ครับ
ถ้าพูดถึงรางวัลก็รางวัลสูงสุดก็คือเหรียญเงินที่พาราลิมปิกที่กรุงเอเธนส์นะคะ
ค่ะ
แล้วก็เหรียญทอง เหรียญทองระดับอาเซียนพาราเกมก็จะมีที่อินโดนีเซียพม่า แล้วก็สิงคโปร์ค่ะ
อ่า
แล้วก็เป็นก็ได้เหรียญเงินของชิงแชมป์โลกด้วย
ถามถึงจุดเริ่มต้นสักนิดหนึ่งดีกว่าค่ะพี่อ๋องคะเราเริ่มมาเป็นนักกีฬาได้ยังไงคะพี่อ๋อง
ก่อนหน้านั้นอะคือผมก็เป็นคนปกตินะครับคือแล้วก็เกิดอุบัติเหตุทางถนน
ค่ะ อืม
แล้วได้มีโอกาสเข้าไปฟื้นฟูที่ศูนย์ฟื้นฟูประกันสังคม
ศูนย์ฟื้นฟูประกันสังคมค่ะ
ที่ระยองครับผม แล้วคราวนี้ เขามีการแข่งกีฬาแห่งชาติทุกปีของคนพิการทั้งคนปกติคนพิการอะแต่มันจะไล่เลี่ยกันหน่อย
อืม อา
ผมก็เลยไปลองสมัครเล่นกีฬา
ค่ะ
เผื่อมันจะมีความหวังอะไรขึ้นมามั่ง
เออ
แรกๆก็ท้อครับท้อก็เคยคิดแบบ
ค่ะ
เคยคิด ยังไงอะคิดทำร้ายตัวเองอยู่เหมือนกันเราต้องทำอะไรมีต้องทำอะไรสักอย่างอะครับ
เออ ค่ะก็เลย
ก็เลยเข้าไปที่ศูนย์
อืม
เล่นกีฬาไปด้วยก็เลือกๆดูว่าเราจะชอบเล่นอะไรเรามีพรสวรรค์ทางด้านไหน
อืม
อย่างอื่นนี่คือได้เหรียญหมดอะเหรียญทองแดงมั่งเหรียญเงินมั่งมีธนูยังไม่ได้เหรียญ
อืม
แต่เลือกธนู
อ้าว คราวนี้ธนูเนี่ยไม่ถนัดเลยเออ
คือ จริงๆคือที่เลือกเพราะว่า <tsk> มันดูเท่ดีอะครับ
นี
แค่นั้นจริงๆแบบว่า
่ <laughs> ไม่มีอะไรมาก
ดูแล้ว มันง่ายๆ
เออ
แต่พอเลือกมาแล้วก็ ตัดสินใจเลือกถูกอะครับ
ค่ะเพราะมันก็ไปถึงที่สุดจนได้
ใช่ๆ ใช่ครับ
คือแฟรี่ว่ามันเป็นอะไรที่เหมือนกับพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส
ใช
ตอนนั้นอาจจะไม่มีคนรู้จักเราเท่านี้แต่ปัจจุบันมีแต่คนแบบ
่ ก็พอมี
ยกย่องสรรเสริญเนาะเออแล้วก็แถมได้อาชีพที่ดี
ใช่ แม่ภูมิใจมาก
คุณแม่ภูมิใจมาก
<chuckles> ครับ
ลูกก็ภูมิใจในตัวพี่มาก
ลูกใช่ครับคือ
เออมันถือว่าเป็นอะไรที่
อา
สุดยอดในชีวิตนี้เลย
อย่างน้อยลูกเขาก็ไม่อายพ่อเขาเป็นคนพิการแต่ว่าเขาก็ยัง พ่อก็ยังรับใช้ชาติได้ประมาณนี้เป็นทีมชาติ
เออ คือต้องบอกว่าพี่อย่างพี่น้อยเองเนี่ยขาตรงช่วงขานี่คือตั้งแต่กำเนิดเลย
ค่ะ ตั้งแต่ 5 ขวบค่ะค่ะ
5 ขวบอ๋อตั้งแต่ 5ขวบแล้วเราก็คือฝึกฝนตัวเองเพื่อให้เป็นนักกีฬาตอนอายุเท่าไรคะตอนนั้น
ตอนนั้นอายุ 21 ค่ะ
21แล้ว
เป็นกีฬาแรกด้วยค่ะค่ะ
เป็นกีฬาแรก
ใช่
แล้วยาวเลย
ใช่ค่ะ
<laughs> ไปถึงหลงยาวเลย
ค่ะ
อยากรู้ว่าไปหลงเสน่ห์ของธนูคือนอกจากความเท่แล้วมันอะไรที่มันทำให้เราแบบหลงเสน่ห์จนแบบ ไปตลอดเลยไปเรื่อยเลย
อืมันเป็นอะไรที่ได้ใช้สมาธิ
ค่ะ
ใช่มันเหมือนกับใช้ความอดทนสมาธิ แล้วก็เวลา เอาจริงๆเลยคือลูกออกไปนี่มันจะสวยงามมากแล้วมันจะ เข้าไม่เข้านี่มันจะลุ้นแค่เสี้ยววิแบบ
เฮ้
ใช่อันเนี้ยสำคัญมาก
ย แล้วพี่น้อยนะคะหลงเสน่ห์เพราะว่าอะไรคะ
ก็เป็นกีฬาที่ใช้สมาธิค่ะแล้วแบบว่าเวลาเรายิงอะ
ค่ะ
เราต้องอยู่กับตัวเองให้มากที่สุด เพื่อที่จะ
อืม
โฟกัสไปที่เป้า เราจะต้องแบบตั้งสติว่าเราจะยิงยังไง ท่าไหน คิดถึง ตรงนั้นแล้วก็ยิงให้เข้าเหลืองค่ะ แล้วมันเป็น ทำให้เราใจเย็นด้วยนะคะ แบบว่า
อืม
รู้สึกว่าก็เย็น เย็น
เย็นลงเรื่อยๆ
เย็นลงค่ะ
คือหลายคนเขาธนูมันยากนะพี่เอาจริงๆคนแบบปกติแบบหนูง้างทีนึงแบบไม่ไหวจะง้างแล้วอะอย่างถ้าเรา คือต้องบอกว่าร่างกายเนาะก็ไม่เท่าคนปกติมันจะต้องฝึกซ้อมหนักขนาดไหนคะพี่
จริงๆมันเน้นเป็นความลำบากมากกว่าครับ
โอ้โฮ
ลำบากในการฝึกซ้อมเพราะการทรงตัวของเรามันก็ลำบากอยู่แล้วอย่างเงี้ยแล้วมันต้องใช้พละกำลังเยอะ
ค่ะ
แล้วใช้พละกำลังแบบ
อืม
ระยะยาวหน่อยอย่างเงี้ยเพราะมันต้องซ้อมทั้งวันฝึกซ้อมทั้งวันและการทรงตัวเราก็ไม่ดีอย่างเงี้ยหรือว่าอย่าง
ค่ะ อา อา
คุณว่านเนี่ยเขาก็ ขาเขาก็ไม่ดี
ค่ะ
นะแล้วเวลายืนยิงมันก็ไม่เหมือนคนปกติที่เขายืนยิงกัน
อา อืม
เขายืนแบบมาดแมนเท่อะไรของเขาก็แล้วแต่นะครับ เหมือนพิการเนี่ยก็ ร่างกายก็ไม่สมบูรณ์แบบอยู่แล้วจะต้องมาทำท่าให้มันถูกต้องอย่างเงี้ยครับบวกกับใช้แรงเยอะ
ค่ะ อืม ก็ต้อง
ก็หนักเหมือนกันครับผมใช่ๆ
ซ้อมหนักกว่าคนธรรมดาอีก
เวลา ยิงเราก็ต้องหาจุดเด่นของตัวเองให้ได้ว่าเราจะต้อง
ค่ะ
ยืนยังไงเวลาเราไปแข่งแต่ละสนามเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันพื้นที่มันจะ
ค่ะ
ไม่เหมือนกันไงคะมันก็บางทีก็จะเป็นหลุมบ้างเราก็ต้องหา
อืม
จุดอะไรให้เรายืน
อยู่ได้
ให้มั่นคงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็เวลาซ้อมก็ต้องแบบว่าซ้อมให้เยอะต้อง คิดถ้าเกิดมันพลาดลูกไหนอะไรเงี้ยเราก็ต้องพยายามหา ว่าเออมันเป็นเพราะอะไรอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็กลับมาแก้ไขอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม หลายคนก็สงสัยว่าอุ๊ยแล้วธนูมันมีกี่ประเภทอะไรยังไงบ้างคะให้พี่อ๋องเล่าให้ฟังนิดหนึ่งค่ะ
ถ้าอย่าง หลักๆเอาหลักๆณตอนนี้ก็ที่เขาแข่งระดับประเทศเนี่ยก็มี2ประเภทนะครับ
ค่ะ สองประเภท
1ก็คือRecurve ซึ่ง
Recurve
มันเป็นธนูเขาเรียกว่าธนูอะไรนะ
ธนูคันธนูโค้งกลับ
คันธนูโค้งกลับ
คันธนูโค้งกลับก็คือแบบนี้เลย
ก็แบบนี้ค่ะ
ใช่ครับผมใช่ครับผม
ที่พี่อ๋องใช้แล้วก็พี่น้อยใช้ก็คืออันนี้
ค่ะ
คือมันจะโค้งแบบเหมือนเข่าอะมันจะโค้งตีกลับไปข้างหลัง
หมายถึงตัวคันมัน
ใช่
ใช่ค่ะ
ลูกธนูที่ยิงไปเนี่ยมันไม่โค้งกลับมา
<chuckles> อาไม่ๆ
ค่ะ
เพียงแค่ว่ารูปแบบของคันธนูเนี่ย
<chuckles>
มันโค้งแบบนี้
อา
ค่ะ
เขาก็เลยเรียกคันธนูโค้งกลับ
ใช่ๆ โค้งกลับใช่ครับ
แค่นั้นเองแต่ว่าไอการที่มันยิงออกไปมันยากไหมคะไอตัวนี้
ใช่ค่ะค่ะ
อย่างตัวเนี้ย คือเราใช้แรงดึงมากเท่าไรมันก็จะดึงกลับมากเท่านั้นเราต้องคำนึงถึงว่าเราการปล่อยอีกว่าจะปล่อยดีไหม
ค่ะ อ๋อ อ๋อ
ถ้าปล่อยไม่ดีลูกก็จะเพี้ยนอย่างเงี้ยครับ
ค่ะและไอ้แบบ compound นี่มันเป็นไงคะพี่น้อย
Compound ก็จะเป็นคันธนูทดกำลังอะค่ะ
ค่ะ
คือจะเป็นคัน สั้นๆหน่อย
แล้วก็มีตัวทด
แล้วพอ ใช่พอเราดึงมาปุ๊บ
ค่ะ
พอเข้าคางแล้วมันจะเบา
แล้วก็ล็อกเลย
ใช่ก็เหมือนแบบว่ามันเบาเราสามารถเล็งให้นิ่งได้พอเล็งนิ่งปุ๊บก็ปล่อยก็จะ
คือ ปล่อยแค่นั้นเลย คำว่าคือต้องบอกว่าคำว่าคนพิการในครั้งแรกที่เราได้รับมากับความว่าคนพิการในปัจจุบันนี้ความรู้สึกมันต่างกันไหมคะคนพิการนักกีฬาเนี่ย
อืมใช่ใช่ครับต่าง
มันตอนนี้
มันเหมือนกับ <tsk> มันเหมือนกับ เขาเรียกว่าอะไรเรามีความโชคดีอยู่เหนือความโชคร้ายของเราอยู่ที่เรามาอยู่ตรงนี้
ค่ะ ค่ะ
มีตรงนี้เข้ามาได้
ตอนนี้ภูมิใจ
ภูมิใจครับภูมิใจครับ
ภูมิใจกับสิ่งที่เราทำ
ใช่ครับ
มากกว่าสิ่งที่มันผ่านมาที่เคยเกิดขึ้น
ใช่ครับใช่
อ่ะส่วนฝั่งนี้ล่ะคะ
ก็ได้โอกาสค่ะโอกาส
ค่ะ
มากมายเลยที่ได้มาก็คือ1ต้องได้เงินอยู่แล้วใช่ไหม
อืม อืม
2ก็ จากตัวเงินก็ผันมาเป็นการทำบ้านให้พ่อแม่
อืม
ได้อยู่อาศัยที่ดีแล้วก็ มีงานทำ
ค่ะ
ค่ะจากแต่ก่อนไม่มีงานอะไรทำเลยก็ต้องมานั่งขายลอตเตอรี่ขายของอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
ตอนนี้ก็คือมีบริษัทเขาให้ทำงานเราก็ได้มีโอกาสทำงานแล้วอย่างตอนนี้ก็ทำให้ทุกคนได้รู้ว่า รู้จักคนพิการมากขึ้น
อืมสร้างชื่อเสียงให้กับคนพิการด้วย
ก็ ใช่ไม่ได้แบบว่า ไป ทำความเดือดร้อนให้เขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ดูดีขึ้น
ให้ ภูมิใจไหม
ภูมิใจค่ะ
เอาละค่ะอยากรู้ว่าถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะเป็นนักกีฬาเก่งๆแบบพี่ทั้งสองคนบ้างต้องทำยังไงคะ
เกิดว่าอยากสนใจหรืออะไรเงี้ยก็มาติดต่อพวกเราหรือถ้าเกิดอยากยิงธนูอะนะคะก็มาที่สนามกีฬาหัวหมากได้เลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็มีอะไรเราก็จะแนะนำแล้ว ต้อง ขยันหมั่นฝึกซ้อม ก็มีโอกาสได้ติดทีมชาติ
มันถ้าลองได้เข้ามาเล่นเนี่ยมันจะมีกิจกรรมทำและมันจะมี เขาเรียกว่าอะไรมันจะมีโลกกว้างขึ้น
ค่ะ
สำหรับคนพิการบางคนก็อยู่บ้านเฉยๆเขาไม่กล้าออกไปไหนอย่างเงี้ย ลองมาหากีฬาเล่นแล้วมันจะมองเห็นเป้าหมายหรือมันจะมีอะไรเข้ามาให้เรา เยอะแยะเลย
ได้ค่ะวันนี้ก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งจริงๆนะคะที่ได้พูดคุยกับพี่ทั้งสองคนแปรี่เชื่อว่าคนที่กำลังท้อแท้ท้อถอยหมดกำลังใจอยากให้ดูตัวอย่างของพี่ทั้งสองคนเอาไว้เป็นแรงบันดาลใจให้กับตัวเองและเดี๋ยวเป้าหมายของคุณอาจจะชัดเจนมากยิ่งขึ้น
ครับ อืมใช่ๆ
วันนี้ได้พูดคุยกับพี่นะคะก็ วันหลังมีโอกาสอาจจะมาขอความเห็นอีกหลายๆเรื่องเลยนะคะขอบพระคุณมากค่ะ
ได้เลยครับยินดีเลยครับครับผม
The North Face 100 Thailand 2016 ถือเป็นการวิ่ง marathon ผจญภัยที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ภายใต้แนวคิด ข้ามผ่านทุกขีดจำกัด ซึ่งปีนี้เป็นปีที่ 5 ของการจัดการแข่งขันอัลตร้า marathon ผจญภัย ระดับภูมิภาคที่ใหญ่ที่สุดของเอเชียแปซิฟิก โดยจัดการแข่งขันขึ้นทั้งหมด 8 ประเทศ ได้แก่ จีน ออสเตรเลีย ไต้หวัน ญี่ปุ่น ฟิลิปปินส์ สิงคโปร์ ฮ่องกง และไทย ซึ่งการแข่งขันในปีนี้ถือได้ว่าได้รับความสนใจจากนักวิ่ง ทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศที่รักการวิ่ง และความท้าทายกว่า 2,500 คน จาก 40 ประเทศทั่วโลก เพื่อมาร่วมการแข่งขันวิ่ง marathon ผจญภัยที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย The North Face 100 Thailand 2016 ที่อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา โดยมีการชิงชัยกันทั้งหมด 5 ประเภท คือประเภทเดี่ยว 100 กิโลเมตร ประเภทคู่ 100 กิโลเมตร 50 กิโลเมตร 25 กิโลเมตร และ 10 กิโลเมตร ทั้งนี้เพื่อเฟ้นหาสุดยอดนักวิ่งผจญภัยที่แข็งแกร่งที่สุด
ที่มาที่ไปของงาน The North Face 100 Thailand 2016 ก็จริงๆเราจัดที่เนี่ย มาของ North Face The North Face Thailand เนี่ยมา 5 ปีแล้วปีนี้เป็นปีที่ 5 นะครับ ก็เป็นความตั้งใจของเราในการที่จะ มีการแข่งขันที่ประเภทที่เป็นการวิ่งที่เป็น วิ่งแบบ endurance และเป็นวิบากที่ ยังไม่เคยมีมาก่อนในเมืองไทยนะครับ เราเริ่มเข้ามาเป็นเจ้าแรกตั้งแต่ปี 2012 จนมาถึงปัจจุบันปี 2016 วัตถุประสงค์ของการจัดงานก็เพื่อที่จะกระตุ้นให้คนไทย แล้วก็ ผู้คนทั่วไปออกมาหันมาออกกำลังกาย แต่ว่าเป็นออกกำลังกายในเชิงที่เป็น outdoor นะครับ เป็นกลางแจ้ง เป็นการวิ่ง อีกรูปแบบหนึ่งที่เป็นค่อนข้างออกวิบากหน่อย วิ่งกับธรรมชาตินะครับ เพื่อได้ออกมาเจอ ภูมิประเทศ ออกมาท่องเที่ยวต่างจังหวัดอะไรกันด้วยนะครับ เป็นการช่วยกระตุ้นในเรื่องของการท่องเที่ยวการออกกำลังกายไปด้วยในตัวนะครับ ก็ต้องการให้ทุกคนที่เข้ามาแข่งขันในรายการนี้มีประสบการณ์ที่ดีนะครับ แล้วก็มีความสุขที่ได้เข้ามาร่วมแข่งขัน แล้วก็ได้รับสิ่งดีๆกลับไป พร้อมทั้ง มิตรภาพ พร้อมทั้ง อะไรต่างๆที่ทุกคนตั้งความหวังตั้งเขาเรียกอะไร goal หรือว่า เป้าหมายของตัวเองเอาไว้ ก็หวังว่าทุกคนจะ achieve แล้วก็มีความสุขทุกคน
สำหรับการแข่งขันวิ่ง marathon The North Face ในปีนี้ มีการปรับเปลี่ยนเส้นทางการแข่งขันในทุกๆระยะ เพื่อเพิ่มความท้าทายมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งไฮไลท์ของการแข่งขันในระยะ 100 กิโลเมตร ซึ่งถือเป็นรายการเดียวเท่านั้นในประเทศไทย
สิ่งที่ท้าทายหรือสิ่งที่น่าสนใจของกิจกรรมนี้ก็คือว่าการวิ่งเทรลหรือวิ่งประเภท วิบากหรือประเภทนี้นะครับมันไม่สามารถที่จะ คาดเดาเหตุการณ์ สถานการณ์เส้นทางหรือแม้แต่อากาศภูมิอากาศได้ อันนี้เราเป็น challenge ที่ทุกคนบางทีวิ่งในคอร์สเดียวกันแต่ละปีอย่างปีนี้ทุกคนก็อาจจะบอกบางคนก็บอกว่าเอ้ยปีนี้ไม่เหมือนปีที่แล้วนะยากกว่าปีที่แล้ว ซึ่งเราก็มองว่าเส้นทางมันใกล้เคียงกันมากแต่ว่ามันอาจจะมีเรื่องของอุณหภูมิที่สูงหรือว่าอาจจะเป็น สถานการณ์อะไรต่างๆที่มันทำให้การแข่งขันมัน challenge ของด้วยตัวมันเองที่แตกต่างกันทุกปีครับอันนี้เป็นเสน่ห์ของการวิ่งเทรล
ตลอดทั้งเส้นทางการแข่งขันจะเต็มไปด้วยความท้าทายและอุปสรรคต่างๆมากมายทั้งการวิ่งขึ้นและลงเนินเขาที่มีความลาดชันโดยผู้เข้าแข่งขันสามารถรับรู้และสัมผัสได้ถึงความท้าทายอันไร้ขีดจำกัดของธรรมชาติสำหรับผู้ที่คว้าชัยชนะในการเป็นปอดเหล็กแห่งประเทศไทยในการคว้าแชมป์วิ่ง marathon ผจญภัย The North Face 100 Thailand 2016 นี้คือนายอัลลาส นารายนา ยอดนักวิ่งปอดเหล็กจากประเทศสิงคโปร์ คว้าแชมป์วิ่งผจญภัย 100 กิโลเมตร ประเภทชายเดี่ยว โดยเข้าเส้นชัย 10 ชั่วโมง 52.43 นาที และน้ำเพชร พรธารักษ์เจริญ จากประเทศไทยคว้าแชมป์วิ่งผจญภัย 100 กิโลเมตร ประเภทหญิงเดี่ยว ด้วยเวลา 13 ชั่วโมง 29.12 นาที
How do I feel to win this? Well, I think it lasted an hour too long because it was so hot, but then I'm happy that I came first.
ด้วยแนวคิดของการแข่งขันเป็นธรรมชาติและอยู่ในเขตชุมชน ซึ่งเป็นที่ตั้งของโรงเรียนหลายโรงเรียนที่ยังขาดแคลนทุนทางการศึกษาสำหรับเด็กๆ และด้อยโอกาสในหลายๆเรื่อง ดังนั้น The North Face จึงได้นำเงินส่วนหนึ่งของค่าสมัครการแข่งขัน ไปมอบให้เพื่อการพัฒนาโรงเรียนและเพื่อการศึกษา และได้สนับสนุนมาอย่างต่อเนื่อง โดยมีความตั้งใจที่จะเป็นส่วนหนึ่งของชุมชนอย่างแท้จริง อีกทั้งยังช่วยให้คนไทยรักสุขภาพมากยิ่งขึ้น
การแข่งขันของเราเนี่ยเป็นการแข่งขันที่เป็น race ที่ค่อนข้าง international แล้วก็สามารถที่จะดึงคนต่างชาติเข้ามาในเมืองไทยได้ ก็มาส่งเสริม การท่องเที่ยวของประเทศไทยนะครับ แล้วก็ในชุมชนเองเราออกมาจัดในชุมชนต่างจังหวัด ในชุมชนละแวกนี้ก็คือได้รับการพัฒนาด้วยในตัว 3-4 ปีที่ผ่านมาเนี่ยที่เราทำ CSR กับทางโรงเรียนนะครับ3โรงเรียนที่อยู่ใกล้เคียงบริเวณนี้เนี่ยเราเห็นได้เลยว่าเรามีการนำเงินส่วนหนึ่งจากทางที่นักกีฬาได้มีการสมัครเข้ามาเนี่ยครับเราแบ่งเงินส่วนหนึ่งออกไปสนับสนุน แล้วเราก็ออกไปดูความ improve ปรับพัฒนาของเขาทุกปีเนี่ยเราเห็นเลยว่าโรงเรียนเหล่านี้พัฒนาขึ้น เราเองเราก็ภูมิใจนักกีฬาทุกคนก็ควรจะภูมิใจด้วยว่ามีส่วนในเรื่องของการพัฒนาชุมชนแถวนี้ด้วย เพราะว่า เรามาใช้พื้นที่ในแถวนี้ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีส่วนในเรื่องของที่จะทำให้เขามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นครับ
ชอบว่ามันเป็น สนามเส้นทางธรรมชาติผ่านขุนเขาแล้วก็ ชอบอะครับชอบธรรมชาติเป็นการส่วนตัวนะครับชอบแล้วก็ท้าทายดีครับระยะทาง 50 กิโลเมตรเนี่ยเป็นเส้นทางที่สบายๆสำหรับนักวิ่งอย่างเราวัยขนาดเรานะครับวัยขนาดเราจะ 60 แล้วนะครับ
ไม่ยอมแพ้ตะคริวมาแค่ไหนก็ลุยครับ เพราะเราเชื่อว่ายังไงก็จบครับ
สนุกมากสนุกมาก
ถ้าใจมาก็ทุกอย่างจบครับ
เดี๋ยวปีหน้าจะมาใหม่ สนุกมากสนุกมาก สู้ๆ
เทคนิควิ่งให้ถูกวิธีสำหรับมือใหม่ ศีรษะตั้งตรงเป็นแกนเดียวกับลำตัว ไม่เงยไม่ก้ม สายตามองไปข้างหน้าจะทำให้กล้ามเนื้อคอผ่อนคลาย ลำตัวเป็นเส้นตรงตั้งแต่ศีรษะลงไปถึงเท้า ทิ้งน้ำหนักตัวและเอนตัวไปข้างหน้าเล็กน้อย มือและแขน กำมือหลวมๆ แขนแกว่งขึ้นลงตามจังหวะ แกว่งขึ้นทำมุม 70-80 องศา แกว่งลงทำมุม 120 องศา ท่าวิ่ง วางเท้าเป็นธรรมชาติ ดัดปลายเท้าให้เป็นเส้นตรงตามทางวิ่ง ไม่เฉเข้าเฉออกนอกลำตัว ไม่จิกลงด้วยปลายเท้า งอเข่าลงเล็กน้อย หายใจ สูดลมหายใจเข้าเป็น 2-3 ช่วง ต่อการหายใจเข้า 1 ครั้ง แล้วปล่อยลมหายใจออก จะทำให้วิ่งได้นานขึ้น อย่าลืมวอร์มก่อนและหลังวิ่งทุกครั้ง โดยการวิ่งเหยาะๆ 5 นาที พร้อมยืดเหยียดกล้ามเนื้อส่วนต่างๆ เช่น หมุนไหล่ หมุนแขน บิดเอวเป็นต้น
นักวิ่งปกติส่วนใหญ่ก็คือต้องมีเน้นช่วง core body ด้วย ยิ่งโดยเฉพาะวิ่งยาวๆถู
ก็จะเห็นซิกแพค ต้องมีซิกแพค
กต้องค่ะ
แสดงว่าพี่ก็ต้องมี weight training ด้วยไหมคะ
มีค่ะ
ก็ต้องวิอะไรนะเขาต้อง sit up
ส่วนใหญ่จะเดี๋ยวนี้ทำเป็น plank
เป็น plank ทำไงคะพี่
ซะเยอะใช่ plank
เพื่อให้กล้ามเนื้อเท้า
ลงได้เลยนะคะก็คือมีได้สองแบบเนาะ
ลองได้เลยค่ะ อ่า
แบบแรกก็คือวางมือแบบเนี้ยนะคะแล้วก็เวลาที่เราทำเนี่ยสะโพกเราจะไม่โด่งขึ้นมาแบบเนี้ยมันจะไม่ได้หน้าท้องนะคะก็ดันมาแบบให้หัวไหล่อยู่เหนือข้อมือแบบเนี้ย
ค่ะ อ๋อ ค่ะนี่แบบนี้
ใช่หนูดันหัวไหล่มาที่ข้อมือนิดนึงประมาณนี้แล้วสะโพกประมาณนี้
นี่ โอ้โห
เป็นไงคะหน้าท้อง
ไม่ธรรมดา
รู้สึกเกร็งไหม
โอ้โห
ขอ1 นาทีเดี๋ยวจับเวลาให้
ขอหนึ่งนาที โอ้โห
<laughs>
คือท่า นี่เนี่ยมาช่วยให้กล้ามเนื้อหน้าท้องแข็งแรง
ใช่จะรู้สึกเกร็งตรงนี้แล้วก็หลังแข็งแรงด้วยเพราะฉะนั้นมันจะได้
อ๋อ แล้วมันก็ทำให้การวิ่งเนี่ยดีขึ้นเพราะ
ใช่
การวิ่งนี่เน้นลำตัว
เน้นลำตัวด้วยค่ะเพราะว่าเราต้องยืนระยะให้ได้นานๆแล้วจังหวะก้าวเท้าเราจะก้าวได้ไกลขึ้น
โอ้
ค่ะ
คือเริ่มต้นเนี่ยควรจะมีกล้ามเนื้อตรงส่วนนี้ให้มันแข็งแรง
ใช่ใช่ผสมกันแล้วก็ผสมกับการซ้อมวิ่งไปด้วยแล้วก็ต้องทำท่านี้ไปด้วยใช
ผสมกัน ซ้อมวิ่ง ท่านี้ด้วยลำตัวสำคัญมาก
่ สำคัญมาก
แล้วขาล่ะคะต้องบริหารด้วยปะคะ
จำเป็นมากนะคะเพราะว่าวิ่งเราจะใช้ขาตลอดเวลาถ้าเกิด
โอ้ อืม
ยิ่งเราวิ่งไกลๆเนี่ยกล้ามเนื้อหน้าขายิ่งสำคัญเพราะฉะนั้นก็ต้องฝึกให้มันแข็งแรงไว้
โอ้ ต้องฝึกให้แข็งแรงมันต้องฝึกประมาณไหนคะกล้ามเนื้อหน้าขา
ค่ะใช่ หน้าขาเนี่ยท่า basic สุดเลยต้องยืนแล้วค่ะเราต้องยืนกันแล้วนะคะก็เราเรียกว่า
ค่ะต้องยืน
squat
ค่ะ
squat ก็คือการยืนเหมือนขาแยกประมาณช่วงหัวไหล่ตัวเองเนาะ
อันนี้ ค่ะ
ปลายเท้าก็คือแบบเปิดออกนิดนึงเพื่อให้มันย่อได้ง่ายเพราะถ้าปลายเท้าอย่างนี้ปุ๊บมันจะ
ค่ะ อ๋อ ไม่ได้เลย
เข่ามันจะบีบเข้ามานะคะเพราะฉะนั้นก็เวลาที่เราเล่นเนี่ยเราให้เรานึกภาพเหมือนเราจะนั่งเก้าอี้มีเก้าอี้อยู่ข้างหลังเราสักตัวหนึ่งเพราะฉะนั้นเราเวลาเราลงเราก็ย่อสะโพกไปด้านหลังถูกต้องแล้วก็แบบแค่นั้นเองแล้วก็
ค่ะ อ๋อ ย่อ อ๋ อ ท่านี้ทำบ่อยเจ้าค่ะ
งั้นขออย่างนี้อีก1 นาที
บ่อยบ่อยนี่หมายถึงว่าอาทิตย์ละครั้งอะค่ะ
<laughs>
<laughs> นี่บ่อยสุดแล้วค่ะ
ใช่
ประมาณนี้แล้วค้างไว้1 นาที
ใช่ค่ะก็ย่อลง ค่ะ
อ๋อ
หรือก็ขึ้นลงเรื่อยๆก็ได้ขึ้นลงเรื่อยๆเป็นจำนวนครั้งเป็นอะไรอย่างงี้ก็ได้ค่ะทำให้บ่อย
มัน ขึ้นลงก็ได้ เออ ทำให้บ่อยก็เนี่ยเน้น2อย่างก็จะมีตรงส่วนนี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ส่วนขาลำตัวและขาแล้วก็วิ่งบ่อยๆ
ใช่ ค่ะ
ให้มันเคยชิน
ถูกต้องวิ่งบ่อยๆนี่สำคัญที่สุด